สวัสดีค่ะ วันนี้ MoomKaset จะพาเพื่อนๆมาดูโลบีเวียกอนี้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดอกเขาสวยน่ารักนะคะ แล้วก็ หน่อเขาก็ดกด้วยนะคะ ทีนี้ MoomKaset ตั้งใจว่าจะเลี้ยงเขาเป็นฟอร์มกอเนาะ แล้วก็เขาก็เต็มกระถางแล้วนะคะ MoomKaset ก็เลยจะเอาเขามาเปลี่ยนกระถางนะคะ วันนี้ผสมดินไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเอาไม้ต้นที่ควรจะเปลี่ยนกระถางเนี่ยมาเปลี่ยนกระถางให้หมดนะคะ <coughs> ดูกระถางนี้จะค่อนข้างเล็กไป เดี๋ยว MoomKaset ขอไปหากระถางดูซิมีกระถางที่ใหญ่กว่านี้ไหม เปลี่ยนเป็นกระถาง 8 นิ้วเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาเป็นฟอร์มกอ เขาจะโตไวมากนะคะ กำลังพอดีเลยนะคะ เป็นไม้รหัส HPH 40-64 นะคะ ดินจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องใส่วัสดุรองก้นกระถางนะคะ ช่วงนี้จะใช้เป็นถ่านนะ เพราะว่าเผาถ่านเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ที่จริงอยากใช้ถ่านนั่นแหละ แต่ว่าหาถ่านค่อนข้างยากเนาะ ก็เลยใช้เป็นมะพร้าวสับบ้างในบางครั้งนะคะ แต่ถ้าใครที่มีเป็นถ่านก็สามารถที่จะใช้ถ่านได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หลังจากใส่ถ่านลงไป เราก็จะใส่เป็นดินลงไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลองเปลี่ยนกระถางแบบไม่ตัดแต่งรากดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูว่าข้างในเป็นยังไงนะ ใส่ออสโมโคสเยอะหน่อย ยากันแมลงไม่รู้ว่ามีเพลี้ยแป้งหรือยัง ไม่แน่ใจว่ากระถางนี้เนี่ยเปลี่ยนมานานหรือยังนะคะสำหรับไม้ที่เราไม่ได้เติมยากันแมลงเนี่ยบางทีที่รากของเขาก็จะมีเป็นเพลี้ยแป้งเนาะเราต้องมาลุ้นดูว่าต้นนี้เนี่ยมีเพลี้ยหรือยังเพราะ MoomKaset ก็จำไม่ได้นะคะว่าเปลี่ยนกระถางเข้าไปเมื่อไหร่นะคะ แต่เขาโตไวมากนะ เพลี้ยแป้งยังไม่มีนะคะสมบูรณ์ดีนะไม้ต้นไหนที่เขาโตดีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งนะส่วนต้นไหนที่โตช้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งเนาะ เติมดินลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้เขาสูงขึ้นหน่อย แล้วก็วางให้เขาอยู่ในระดับขอบกระถางนะคะ ดินไม่พอเดี๋ยวไปเอาดินสำรองมานะคะเวลาวางเนี่ยเราวางหน่อให้สูงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะให้ก้อนดินนี้เนี่ยอยู่เลยขอบกระถางขึ้นมานิดนึงก็ดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแคะดินลงไปนะคะให้หน่อเนี่ยเขาอยู่เหนือดินนะคะ เขาเป็นไม้ฟอร์มกอที่สวยมากนะ เป็นไม้ที่หน่อเขาดกแล้วก็ดอกเขาก็สวยด้วยนะคะสำหรับ ไม้รหัสตัวนี้นะคะ เคาะเพื่อที่จะให้ดินเนี่ยไปแทรกช่องว่างระหว่างดินเก่ากับ ดินใหม่ที่เราเติมลงไปนะคะ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เนี่ย จะเป็นในส่วนของ ดินนะคะ ดินเก่าที่เขาอยู่ติดกับ หน่อนะคะ เราก็แคะเขาลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้หน่อเนี่ยลอยพ้นดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจมลงไปนิดนึงเราก็ยกขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ ยกขึ้นมานิดนึงนะ เพื่อที่จะให้หน่อเขาเนี่ยลอยอยู่เหนือดินนะคะ เขาจะได้เป็นฟอร์มกอสวยๆเนาะ เราก็จัดไป จะใช้เป็น ไม้จิ้มลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นมาช่วยก็ได้นะคะ เราก็จะได้เป็นไม้ฟอร์มกอสวยๆเนาะ ใครที่ ชอบเลี้ยงไม้ฟอร์มกอเนี่ย เวลาที่เรา จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยหินข้างหน้าเป็นสีขาวหรือว่าสี สวยๆนะคะ เขาจะสวยมากสำหรับไม้ฟอร์มกอนะ หลังจากที่เราจัดเสร็จแล้วนะสำหรับใครที่จะโรยหินโรยหน้าก็โรยได้เลยนะคะ แต่มุมเกษตรเนี่ยจะไม่มีหินโรยหน้านะคะ ก็จะใช้เป็นหินภูเขาไฟโรยหน้าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไม่มีโซนสำหรับจัดไม้โชว์นะคะ มุมเกษตรก็เลยไม่ได้แต่งไม่ได้ประดับต้นไม้เลยนะคะ ก็คือเลี้ยงแบบดิบๆอย่างนั้นเลยนะคะ ก็จะไม่มีหินนะคะ เพราะว่าถ้าในชั้นบนชั้นที่มุมเกษตรเลี้ยงแคคตัสเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราโรยหินทุกต้นเนี่ยเขาจะหนักนะคะ เพราะว่าโต๊ะของมุมเกษตรเนี่ยจะใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะคะ ก็ถ้าเขาหนักเกินไปโต๊ะก็จะแอ่นนะคะ มุมเกษตรก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเหล็กก็ค่อนข้างเส้นเล็กนะคะ <laughs> ก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่เนาะ มุมเกษตรก็อยากจะ save เขาหน่อยก็เลยไม่ได้ใส่หินนะคะเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม หน่อของเขานะลอยขึ้นมาแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ มุมเกษตรจะเลี้ยง ต้นนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกแบบทั้งกอน่าจะสวยมากๆเนาะ เราก็ลุ้นดูนะว่าปีไหนฤดูกาลไหนนะคะ เราถึงจะได้เห็นโลบีเวียแบบไม้รากตัวเองเป็นบานเป็นฟอร์มกอนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกับมุมเกษตรนะคะ ใครที่มีโลบีเวียฟอร์มกอ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันวิธีการดูแลให้มุมเกษตรแล้วก็เพื่อนๆได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกครั้งนะคะ เราต้องปักแท็กของเขาเอาไว้นะ เราจะได้จำได้ว่าไม้รหัสตัวนี้เนี่ยเป็นรหัสไหนชื่ออะไรนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ